V O A News.
สวัสดีครับ รายการข่าวสดสายตรงจาก Voice of America ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันกลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ประจำเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามเวลาในประเทศไทย วันนี้อยู่กันสองคนผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล ร่วมด้วยคุณนิติการกำลังวันนำเสนอหัวข้อข่าวที่น่าสนใจต่างๆ อาทิ ไบเดนเปิดตัวกรอบเศรษฐกิจอินโดแปซิฟิกโดยมีไทยเข้าร่วมด้วย และผู้แทนรัสเซียประจำ ยู เอ็น ขอลาออกเพื่อประท้วงสงครามยูเครนขณะที่ประธานาธิบดียูเครนโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้เรียกร้องประชาคมโลกเพิ่มการคว่ำบาตรภาคพลังงานและการเงินรัสเซีย และยูเครนใช้เทคโนโลยีระบบจดจำใบหน้าช่วยระบุตัวทหารรัสเซียอย่างไร ขณะเดียวกันประธานาธิบดีไบเดนยืนยันว่าสหรัฐจะช่วยปกป้องไต้หวันหากถูกจีนรุกราน และในส่วนของสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า บริษัทไฟเซอร์เผยผลทดลองวัคซีนเข็มสามช่วยป้องกันเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ขวบได้ ในช่วงคำในข่าววันนี้ ติดตามรายงานนักวิทยาศาสตร์บราซิลพบสารจากผักผลไม้ช่วยถอนพิษงู และส่งท้ายวันนี้ครับ อนุศาสนาจารย์พุทธเป็นวิถีแห่งความสงบที่ได้รับความนิยมมากขึ้นในสหรัฐติดตามทั้งหมดนี้และอีกหลายประเด็นที่น่าสนใจในข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ กรุงวอชิงตัน ครับเริ่มข่าวแรกในวันนี้นะครับ ในวันจันทร์ตามเวลาในเอเชียประธานาธิบดีโจไบเดนประกาศเปิดตัวกรอบเศรษฐกิจอินโดแปซิฟิกหรือ ไอ พี อี เอฟ ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อต้านอิทธิพลทางเศรษฐกิจของจีนในภูมิภาคแห่งนี้ครับ และขณะนี้มีกว่า สิบ ประเทศแสดงความประสงค์เข้าร่วมแล้ว รวมทั้งประเทศไทยด้วย โดยประธานาธิบดีไบเดนกล่าวในพิธีเปิดตัว ไอ พี อี เอฟ ที่กรุงโตเกียวว่าอนาคตทางเศรษฐกิจของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จะถูกเขียนโดยภูมิภาคอินโดแปซิฟิก และว่าเรากำลังเขียนกฎเกณฑ์ขึ้นมาใหม่ ผู้นำสหรัฐได้ร่วมหารือผ่านวิดีโอกับบรรดาผู้นำประเทศที่เข้าร่วมในกรอบเศรษฐกิจนี้ครับ ได้แก่ ออสเตรเลีย บรูไน อินเดีย อินโดนีเซีย เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น นิวซีแลนด์ มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ เวียดนาม และไทยครับ
ซึ่งกรอบเศรษฐกิจ ไอ พี เอฟ เนี่ยนะคะถูกมองว่าเป็นก้าวสำคัญค่ะในการสร้างความร่วมมือทางเศรษฐกิจในแถบอินโดแปซิฟิกอีกครั้ง โดยมีสหรัฐเป็นผู้นำนะคะคุณนพรัตน์หลังจากที่ทางรัฐบาลอเมริกันในยุคสมัยประธานาธิบดีทรัมป์นั้นถอนสหรัฐออกจากการเป็นสมาชิกของข้อตกลงการค้าเสรี Trans-Pacific Partnership หรือ ที พี พี เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งต่อมาก็กลายเป็นข้อตกลง ซี พี ที พี พี นะคะโดยที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐเจค ซัลลิแวนได้กล่าวว่าประเทศที่เข้าร่วมใน ไอ พี อี เอฟ นั้นมีมูลค่า จี ดี พี รวมกันราว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โลก และว่ากรอบเศรษฐกิจอินโดแปซิฟิกนั้นคือส่วนหนึ่งของความพยายามของประธานาธิบดีไบเดนในการผลักดันให้ครอบครัวและแรงงานอเมริกันเป็นศูนย์กลางของนโยบายต่างประเทศและเศรษฐกิจของสหรัฐ ควบคู่ไปกับการกระชับความสัมพันธ์กับพันธมิตรและประเทศคู่ค้าของสหรัฐด้วยค่ะคุณนพรัตน์
ครับ แต่คุณนิติการทราบไหมครับ มีจุดน่าสังเกตจุดหนึ่งคือไม่มีชื่อไต้หวันเข้าร่วมในฐานะสมาชิกกลุ่มแรกของ
อืม
ไอ พี เอฟ ครับ แม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยไต้หวันจะแสดงความสนใจเข้าร่วมและได้รับเสียงสนับสนุนจากคณะผู้แทนในวุฒิสภาไต้หวัน ห้าสิบสอง คนแล้วก็ตามครับ นักวิเคราะห์ชี้ครับว่าเอกสารการเปิดตัว ไอ พี อี เอฟ ระบุไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่ามีความเสี่ยงจากภัยคุกคามจากจีน ซึ่งหมายความว่าหากไต้หวันถูกรวมไว้ในรายชื่อประเทศที่เข้าร่วมก็จะเป็นเรื่องยากที่จะรวมกลุ่มก้อนของหลายประเทศที่สนใจเข้าร่วมในกรอบเศรษฐกิจนี้ เนื่องจากประเทศเหล่านั้นต่างมีจีนเป็นคู่ค้าสำคัญครับ
ค่ะแต่เรื่องนี้ทางฝั่งผู้แทนการค้าสหรัฐแคทเธอรีนไทก็ออกมาบอกนะคะว่ากำลังอยู่ระหว่างการหารือกับผู้แทนการค้าไต้หวันเรื่องที่จะทำข้อตกลงการค้าแบบทวิภาคีระหว่างไต้หวันกับสหรัฐแทนนะคะขณะเดียวกันรัฐมนตรีต่างประเทศจีนหวังอี้ก็กล่าวไว้ก่อนการเปิดตัว ไอ พี อี เอฟ ด้วยนะคะว่ากรอบเศรษฐกิจนี้จะไม่ประสบความสำเร็จค่ะคุณนพรัตน์
อืม ครับ ในส่วนของรายละเอียดของกรอบความร่วมมือนี้อีกประเด็นหนึ่งคือจะไม่มีการลดภาษีหรือเปิดเสรีให้กับสินค้าจากต่างประเทศ เช่นเดียวกับข้อตกลงการค้าเสรีฉบับก่อนๆครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ประเทศที่เข้าร่วมต้องการ และทำให้เกิดเสียงวิจารณ์และคำถามถึงความสำเร็จของ ไอ พี อี เอฟ เนื่องจากไม่มีสิ่งดึงดูดใจให้เข้าร่วมซึ่งต่างจากข้อตกลงการค้าเสรีอื่นๆครับ
ค่ะซึ่งทางเจ้าหน้าที่สหรัฐก็ประเมินด้วยนะคะว่าอินโดแปซิฟิกซึ่งมีประชากรรวมกันราว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกจะกลายเป็นภูมิภาคที่มีการขยายตัวทางเศรษฐกิจมากที่สุดในโลกในช่วง สามสิบ ปีข้างหน้านะคะและทางทำเนียบขาวก็ชี้ด้วยนะคะว่าปริมาณการลงทุนโดยตรงของสหรัฐในภูมิภาคนี้ก็ปรับเพิ่มขึ้นเกือบสองเท่าในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาอยู่ที่ระดับมากกว่า เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์เมื่อปี
อืม
สองพันยี่สิบ ด้วยนะคะคุณนพรัตน์
ครับ
จากสถานการณ์เรื่องกรอบเศรษฐกิจที่เพิ่งเกิดขึ้นมีการประกาศออกไปไปดูสถานการณ์รัสเซียยูเครนกันต่อ
อืม
นะคะซึ่งทางเจ้าหน้าที่การทูตอาวุโสจากรัสเซียประจำองค์การสหประชาชาติในนครเจนีวาประกาศลาออกจากตำแหน่งในวันจันทร์โดยให้เหตุผลว่ารู้สึกอับอายต่อการที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นส่งกองทัพรุกรานยูเครนเมื่อสามเดือนก่อนนะคะโดยบอริสบอนดาเรฟได้ยื่นใบลาออกต่อเยนาดีแกติลอฟเอกอัครราชทูตรัสเซียก่อนที่จะออกแถลงการประณามการก่อสงครามของรัสเซียที่ระบุว่าการก่อสงครามรุกรานโดยปูตินต่อยูเครนซึ่งในความเป็นจริงนั้นก็เหมือนเป็นสงครามต่อโลกตะวันตกทั้งหมดไม่เพียงแต่เป็นอาชญากรรมต่อประชาชนชาวยูเครนเท่านั้นแต่อาจจะเป็นอาชญากรรมที่ร้ายแรงที่สุดต่อประชาชนของรัสเซียจากการที่ตัวอักษร Z ตัวหนาซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการสนับสนุนสงครามได้ทลายความหวังและโอกาสของการมีสังคมอิสระและรุ่งเรืองในประเทศของเราค่ะ
อืม ครับ บอนดาเรฟยังกล่าวด้วยครับว่าผู้ที่ผลักดันสงครามครั้งนี้ต้องการเพียงสิ่งเดียว นั่นก็คือการได้อยู่ในอำนาจตลอดไป ไปใช้ชีวิตในพระราชวังอันโออาหรูหราไร้รสนิยม ล่องเรือยอชที่มีขนาดระวางเรือและต้นทุนพอๆกับกองทัพเรือรัสเซียทั้งกอง เสวยอำนาจไร้จำกัดและได้รับการยกเว้นโทษอย่างสมบูรณ์ อดีตนักการทูตรัสเซียรายนี้บอกกับสำนักข่าว เอ พี ด้วยครับว่ายังไม่มีเจ้าหน้าที่รัสเซียคนใดแสดงปฏิกิริยาต่อสิ่งที่เขาทำไป แต่ยอมรับว่าตนเองยังต้องกังวลกับปฏิกิริยาที่มอสโกจะมีต่อเขาอยู่ดีครับ และเมื่อถามว่าเพื่อนร่วมงานคนอื่นรู้สึกเช่นเดียวกับเขาหรือไม่ บอนตาเรฟบอกว่าไม่ใช่นักการทูตรัสเซียทุกคนที่เป็นพวกกระหายสงคราม พวกเขาเป็นคนมีเหตุผล แต่พวกเขาต้องปิดปากเงียบเท่านั้นครับ และไปต่อกันที่ยูเครนนะครับ ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้กล่าวในวันจันทร์ต่อที่ประชุม World Economic Forum พร้อมเรียกร้องให้ประชาคมโลกเพิ่มแรงกดดันต่อรัสเซียครับ ด้วยการคว่ำบาตรภาคพลังงานและการเงินของรัสเซีย และยุติการค้าทั้งหมดกับรัสเซียด้วย โดยประธานาธิบดีเซเลนสกี้กล่าวเป็นภาษายูเครนและมีการแปลเป็นภาษาอังกฤษต่อผู้เข้าร่วมประชุมว่ามาตรการลงโทษต่อรัสเซียควรนำมาใช้ในขั้นที่รุนแรงที่สุด เพื่อที่รัสเซียและประเทศอื่นที่จะรุกรานด้วยการทำสงครามในประเทศเพื่อนบ้าน ต้องรับรู้อย่างชัดเจนถึงผลที่จะตามมาทันทีจากการกระทำนั้น และผู้นำรัสเซียเอาโทษครับ ผู้นำยูเครนระบุว่า หากมีการนำมาตรการลงโทษขั้นรุนแรงมาใช้ตั้งแต่เมื่อ สาม เดือนก่อน จะสามารถช่วยชีวิตประชาชนได้หลายหมื่นคนเลยครับคุณนิติการ
ค่ะคุณนพรัตน์ที่ผ่านมาทางสหภาพยุโรปเองก็มีการเสนอมาตรการคว่ำบาตรน้ำมันจากรัสเซียมานะคะแต่ก็ถูกคัดค้านจากประเทศสมาชิกหลายประเทศซึ่งยังต้องพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียอยู่นะคะโดยที่ปรึกษาของเซเลนสกี้และผู้นำการเจรจาของยูเครนมิไคโลโปโดยักได้เน้นย้ำถึงผลกระทบของการที่ยุโรปยังคงซื้อน้ำมันจากรัสเซียซึ่งมีมูลค่าราว หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ต่อวันนะคะว่ารายได้ส่วนนี้จะถูกนำไปใช้ในการทำสงครามกับยูเครนโดยโปโดยักทวีตว่ารัสเซียยังคงสังหารเด็กข่มขืนสตรีและทำลายเมืองต่างๆขณะที่ยูเครนยังคงปกป้องพรมแดนของชาติอื่นในยุโรปและความศรีวิไลของประชาธิปไตยซึ่งต้องลองคิดดูถึงสิ่งเหล่านี้ค่ะ
ครับและก็ที่กรุงเคียฟนะครับทางศาลยูเครนได้ตัดสินจำคุกตลอดชีวิตทหารรัสเซียวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ในคดีที่เขายอมรับว่าสังหารชายชาวยูเครนผู้หนึ่ง ซึ่งไม่มีอาวุธที่หมู่บ้านซูมีทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนในการพิจารณาคดีอาชญากรรมสงครามในยูเครนครั้งแรกครับคุณนิติการและตั้งแต่รัสเซียเริ่มบุกโจมตีเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์โดยสิบเอกวาคิมชิชิมารินแห่งกองทัพรัสเซียถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตจากการจ่อยิงศีรษะสังหารชายชาวยูเครนวัย หกสิบสอง ปีผู้หนึ่ง ซึ่งนั่งอยู่บนจักรยาน สี่ วันหลังจากที่รัสเซียเริ่มส่งกำลังบุกยูเครนนะครับ
เรื่องนี้ฝั่งโฆษกรัฐบาลเครมลินออกมาบอกในวันจันทร์ด้วยนะคะว่ารัสเซียนั้นมีความกังวลอย่างยิ่งต่อการพิจารณาคดีครั้งนี้เนื่องจากสิบเอกชิชิมารินนั้นไม่ได้รับสิทธิ์ในการปกป้องผลประโยชน์ของตนเองค่ะ
ครับก็ต้องดูต่อไปว่าพิจารณาคดีอื่นๆจะเป็นยังไงนะครับและในขณะที่การรุกรานยูเครนโดยรัสเซียยังเดินหน้าอยู่นี้นะครับรัฐบาลยูเครนได้นำเทคโนโลยีจดจำใบหน้าสุดล้ำสมัยจากสหรัฐเข้ามาช่วยระบุตัวทหารรัสเซียที่ถูกจับกุมตัวได้และเสียชีวิตลงครับซึ่งทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวความเหมาะสมเนื่องจากประเด็นที่มาของแหล่งข้อมูลเพื่อการตรวจสอบนี้และคุณจนินภักดีธรรมมีรายละเอียดเรื่องนี้จากผู้สื่อข่าว วี โอ เอ จูลี่ทาโบมานำเสนอครับ
ในภาวะสงครามการทราบข้อมูล พร้อมทั้งสามารถระบุว่าใครเป็นใครได้นั้น ถือเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นทหารที่เสียชีวิต ผู้ที่ถูกจับกุมตัว ขโมย คนที่เข้าออกชายแดน หรือกระทั่งการบันทึกข้อมูลอาชญากรรมสงครามต่างๆ รัฐบาลและหน่วยงานของประเทศยูเครนจึงนำเทคโนโลยีใหม่ ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์จดจำใบหน้า หรือ facial recognition สุดล้ำสมัยจากสหรัฐเข้ามาใช้เพื่อตอบโจทย์ข้างต้น โดยเทคโนโลยีดังกล่าวสามารถระบุตัวทหารรัสเซีย ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่และเสียชีวิตแล้ว ได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่นาทีค่ะ
Facial recognition, it's uh, one of the very, very useful tools which we use right now, and it works perfectly.
ลีโอนิดทิมเชนโก หัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการและสนับสนุนข้อมูลของตำรวจแห่งชาติยูเครน บอกกับผู้สื่อข่าว วี โอ เอ ว่าเทคโนโลยีจดจำใบหน้าคือเครื่องมือที่มีประโยชน์มากสำหรับยูเครน ซึ่งมีการนำมาใช้ใน ห้า หน่วยงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติยูเครนแล้ว และระบบนี้ก็สามารถทำงานได้ตามเป้าประสงค์อย่างไม่มีที่ติ ทางด้าน Clearview เอ ไอ บริษัทผู้ผลิตเทคโนโลยีจดจำใบหน้าจากรัฐนิวยอร์ก ซึ่งเป็นบริษัทที่ตกเป็นเป้าการถกเถียงกันอยู่ในเวลานี้ คือผู้ที่อนุมัติให้รัฐบาลยูเครน ใช้ฐานข้อมูลใบหน้าผู้คนนับพันล้านคน เพื่อใช้ในการระบุตัวทหารรัสเซียนั่นเอง ทั้งนี้ Clearview เอ ไอ เพิ่งสิ้นสุดกระบวนการไกล่เกลี่ยคดีฟ้องร้องในชั้นศาลเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลจากซอฟต์แวร์ที่สามารถระบุและให้ข้อมูลส่วนตัว โดยที่เจ้าตัวไม่ได้ยินยอม ซึ่งทางบริษัทอ้างว่าตนเก็บข้อมูลส่วนบุคคลจากโซเชียลมีเดียและเว็บไซต์สาธารณะต่างๆ รวมทั้งสื่อสังคมออนไลน์ในประเทศรัสเซียอย่าง VKontakte หรือ วี เค อย่างไรก็ตามบริษัทดังกล่าวจบคดีโดยการตกลงว่าจะขายซอฟต์แวร์ของตนให้แก่ตำรวจและหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายเท่านั้น ในกรณีของยูเครนเจ้าหน้าที่เริ่มต้นใช้เทคโนโลยีโดยการประมวลใบหน้าของทหารรัสเซียที่เสียชีวิตแล้ว ฮวนทอนแทดผู้ร่วมก่อตั้งและ ซี อี โอ ของ Clearview เอ ไอ เป็นผู้มาอธิบายให้ วี โอ เอ ฟังเกี่ยวกับความล้ำสมัยของเทคโนโลยีประมวลข้อมูลบริษัท
They had photos of two deceased soldiers. One of them had identification on them, uh, and the other one did not. And so just from the photo of the face, they're able to run it through the system, and they were then able to identify
เขา กล่าวว่าเจ้าหน้าที่มีรูปของทหารสองนายที่เสียชีวิตคนหนึ่งมีหลักฐานที่
the online and social media profile of
ระบุประจำตัวกับ ตนเองส่วนอีกคน หนึ่งไม่มี
uh, the person who's now deceased, even with some facial damage.
หลังจาก ที่ใส่รูปข้างต้นเข้าไปในระบบ เจ้าหน้าที่สามารถค้นเจอโปรไฟล์ของทหารที่เสียชีวิตได้ แม้ว่าใบหน้าของศพจะมีความบอบช้ำหรือผิดรูปไปก็ตาม ในบางกรณี รัฐบาลยูเครนจะโพสต์รูปของทหารรัสเซียที่เสียชีวิตลงบนโซเชียลของรัสเซีย เพื่อประกาศให้ครอบครัวของทหารเหล่านั้นได้ทราบหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการและสนับสนุนข้อมูลของตำรวจแห่งชาติยืนยันว่าการนำเทคโนโลยีดังกล่าวมาใช้ สามารถช่วยแก้สถานการณ์ความสับสนที่เกิดขึ้นจากภาวะสงครามได้เป็นอย่างดี
During first month of the war, Uh, Russian relatives, they just said that uh, you are lying and uh, our, for example, I don't know, our son, he's just on some kind of training.
เขาบอกกับ วีโอ เอ ว่าในช่วงเดือนแรกของสงคราม ญาติของทหารรัสเซียที่เสียชีวิตต่อว่าว่าทางฝ่ายยูเครนโกหก เพราะส่วนใหญ่เชื่อว่าลูกชายของพวกเขากำลังฝึกปฏิบัติการพิเศษอยู่ และไม่ได้เข้าร่วมสงครามแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นโปรแกรมจาก Clearview เอ ไอ จึงเข้ามาตอบโจทย์ และส่งผ่านความจริงให้ชาวรัสเซียและญาติของทหารเหล่านี้ให้รับรู้ แต่ผู้เฝ้าติดตามสถานการณ์บางคน เช่น สเตฟานี เฮร์ นักเขียนหนังสือที่มีชื่อว่า Technology is not neutral หรือเทคโนโลยีนั้นไม่เป็นกลาง ไม่เห็นด้วยจากการใช้ประโยชน์จากระบบนี้เลย
That Clearview A I's business model is taking your face data that you've put up maybe on an online photo album
เฮกล่าวกับ
or on your
วี โอ เอ ว่าโมเดลของธุรกิจ Clearview มาจากการนำข้อมูลรูปภาพต่างๆ ที่ผู้คนลงบนอัลบั้มรูปออนไลน์ หรือบนโลกโซเชียลเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆ แต่สิ่งเหล่านี้กลับถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือในสงครามแทน โดยเหตุนี้ เธอและผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับการใช้ประโยชน์จากระบบดังกล่าวรายอื่นๆ จึงเรียกร้องให้มีกฎหมายควบคุมเทคโนโลยีนี้มากขึ้น ถึงแม้ประโยชน์ของนวัตกรรมดังกล่าวจะมาช่วยสร้างความชัดเจนให้แก่ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของสงครามครั้งนี้ก็ตาม จนินภักดีธรรม วี โอ เอ ภาคภาษาไทยรายงาน
ขอบคุณครับคุณจนิน ครับไปต่อกันที่เอเชียดีกว่านะครับคุณคุณนิติการมีอัปเดตจากประธานาธิบดีไบเดนใช่ไหมครับ
ค่ะเป็นประเด็นเกี่ยวกับไต้หวันกันต่อนะคะซึ่งทางประธานาธิบดีสหรัฐก็ประกาศนะคะว่าสหรัฐนั้นมีความตั้งใจที่จะเข้าแทรกแซงเพื่อปกป้องไต้หวันหากถูกจีนรุกรานซึ่งถือเป็นความเห็นล่าสุดของผู้นำสหรัฐนะคะในประเด็นที่เกี่ยวกับจีนและไต้หวันซึ่งที่ผ่านมานั้นมักถูกมองว่ามีความคลุมเครือทางยุทธศาสตร์นะคะประธานาธิบดีไบเดนซึ่งอยู่ระหว่างการเยือนเกาหลีใต้และญี่ปุ่นได้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวที่กรุงโตเกียวในประเด็นที่ว่าสหรัฐจะเข้าไปมีส่วนร่วมทางการทหารเพื่อปกป้องไต้หวันหากถูกจีนรุกรานหรือไม่หลังจากที่สหรัฐลังเลที่จะทำเช่นนั้นกับกรณีที่รัสเซียบุกยูเครนนะคะผู้นำสหรัฐบอกว่าใช่นั่นเป็นพันธะผูกพันที่เรามีอยู่แต่ไม่ได้ลงรายละเอียดว่าจะช่วยปกป้องไต้หวันอย่างไรค่ะคุณนพรัตน์
ครับคำตอบของประธานาธิบดีไบเดนถือว่าเป็นความพยายามสร้างความชัดเจนมากขึ้นในนโยบายเกี่ยวกับจีนและไต้หวันนะครับหลังจากที่ผู้นำสหรัฐคนก่อนๆมักเลี่ยงที่จะตอบตรงๆในเรื่องนี้ครับอย่างไรก็ตามทำเนียบขาวมีแถลงการณ์ในวันจันทร์ว่าตามที่ประธานาธิบดีไบเดนได้กล่าวไว้คือนโยบายของเราไม่เปลี่ยนแปลงและได้เน้นย้ำถึงนโยบายจีนเดียวรวมทั้งพันธกิจของสหรัฐในการสร้างเสถียรภาพและความมั่นคงบริเวณช่องแคบไต้หวันทางด้านกระทรวงการต่างประเทศจีนมีแถลงการตอบโต้ทันทีว่าจีนไม่ต้องการเจรจาประนีประนอมหรือยอมโอนอ่อนใดๆในกรณีที่เกี่ยวกับอธิปไตยของจีนนะครับ ขณะนี้คุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันครับ มาต่อกันที่รายงานของ วี โอ เอ เกี่ยวกับสถานการณ์ที่ชายแดนภาคใต้ของไทยครับ รัฐบาลไทยเชื่อว่าการเจรจาสงบศึกกับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนภาคใต้กำลังประสบความสำเร็จอย่างดีและแสดงความหวังครับว่าจะได้หาข้อสรุปเกี่ยวกับกฎเงื่อนไขข้อตกลงหยุดยิงระยะยาวได้ภายในสิ้นปีนี้ครับชยุทธจิตมานะโฆษกของคณะพูดคุยเพื่อสันติสุขในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ซึ่งมีพลเอกวัลลภรักษณะเป็นหัวหน้าบอกกับผู้สื่อข่าว วี โอ เอ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาครับว่ารัฐบาลไทยรู้สึกพอใจกับความสำเร็จที่ว่านี้เนื่องจากว่าในอดีตนั้นในช่วงเดือนรอมฎอนมักมีสถิติการเกิดเหตุความรุนแรงสูงแต่ในปีนี้ตัวเลขลดลงอย่างชัดเจนขณะที่ในส่วนของบรรยากาศทั่วๆไปนั้นประชาชนให้ข้อเสนอแนะที่ดีต่อรัฐบาลซึ่งทำให้ทุกคนสามารถทำการสวดมนต์ภาวนาตามหลักศาสนาได้โดยไม่ต้องกลัวกรณีเหตุการณ์รุนแรงใดๆครับ
ค่ะในช่วงหลายปีที่ผ่านมาความพยายามของรัฐบาลในการเจรจาสันติภาพนั้นไม่ได้ประสบความสำเร็จจนกระทั่งคณะพูดคุยเพื่อสันติสุขและขบวนการแนวร่วมปฏิวัติแห่งชาติมาลายูปัตตานีซึ่งเป็นกลุ่มติดอาวุธที่ใหญ่และมีการเคลื่อนไหวมากที่สุดได้ร่วมกันประกาศสงบศึกในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งเมษายนจนถึงวันที่สิบสี่พฤษภาคมซึ่งคาบเกี่ยวกับช่วงเทศกาลเดือนรอมฎอนนะคะข้อมูลจากคณะเจรจาระบุว่ารัฐบาลรายงานว่าเกิดเหตุความรุนแรงเพียงหนึ่งครั้งในช่วงที่มีการสงบศึกซึ่งเป็นเหตุระเบิดสองจุดเมื่อวันที่สิบหกเมษายนทำให้มีพลเรือนหนึ่งรายและเจ้าหน้าที่ตำรวจสามนายเสียชีวิตโดยองค์การปลดปล่อยสหปัตตานีหรือพูโลเป็นกลุ่มที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ดังกล่าวและทำการโจมตีด้วยเหตุผลที่ว่าไม่ได้รับเชิญเข้าร่วมการเจรจาสันติภาพกับทางรัฐบาลค่ะ
ครับจากที่ไทยมาดูเรื่องของสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า กันบ้างครับบริษัทเวชภัณฑ์ไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทคประกาศในวันจันทร์ครับว่าผลการทดลองแสดงให้เห็นว่าการฉีดวัคซีนโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ของบริษัทจำนวน สาม เข็ม สามารถช่วยสร้างภูมิคุ้มกันโควิดในเด็กเล็กอายุต่ำกว่า ห้า ขวบได้ครับ โดยอัลเบิร์ต เบอร์ล่า ซี อี โอ ของไฟเซอร์มีแถลงการณ์ว่าเรายินดีที่สูตรวัคซีนสำหรับเด็กเล็กของเราซึ่งใช้วัคซีนประมาณ หนึ่งในสิบ ของที่ผู้ใหญ่ใช้ สามารถสร้างการตอบสนองด้านภูมิคุ้มกันอย่างแข็งแกร่ง และว่าทางบริษัทกำลังเตรียมการส่งผลการทดลองวัคซีนนี้ให้ผู้ตรวจสอบทั่วโลกพิจารณา และหวังว่าจะมีวัคซีนโควิดสำหรับเด็กเล็กได้อย่างรวดเร็วที่สุดเมื่อผ่านการรับรองจากหน่วยงานต่างๆแล้วครับคุณนิติการ
ไปดูท่าทีขององค์การอนามัยโลกกันสักหน่อยเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดนะคะผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกนะคะเทดรอส อัดฮานอม เกเบรเยซุสก็บอกเมื่อวันอาทิตย์ว่าการระบาดของโควิดยังไม่จบลงในพื้นที่ส่วนใหญ่ทั่วโลกและคำเตือนของผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกก็มีขึ้นในขณะที่บางประเทศเริ่มยกเลิกมาตรการควบคุมการระบาดแม้ว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อจะกลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้งนะคะโดยผอ.อนามัยโลกในกล่าวว่าขณะนี้มีรายงานผู้เสียชีวิตทั่วโลกจากโควิดแล้วมากกว่าหกล้านคนแต่ทางอนามัยโลกเชื่อว่าจำนวนผู้เสียชีวิตที่แท้จริงอาจจะมากกว่านั้นหรืออาจเกือบถึงสิบห้าล้านคนทีเดียวคุณนพรัตน์โดยศูนย์ข้อมูลของมหาวิทยาลัยจอห์นส์ฮอปกินส์รายงานนะคะว่าเมื่อวันจันทร์มีผู้ติดเชื้อทั่วโลกแล้วกว่าห้าร้อยยี่สิบห้าล้านคนและเสียชีวิตมากกว่าหกล้านคนค่ะ
ครับมาดูกันที่รายงานการซื้อขายตลาดหลักทรัพย์ที่ตลาดหลักทรัพย์สหรัฐกันนะครับวันนี้เขียวยกแผงครับดาวโจนส์เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ที่ สามหมื่นหนึ่ง พันแปดร้อยแปดสิบ จุดขณะที่ NASDAQ ปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า จุด เอส แอนด์ พี ตามมาด้วยการปรับเพิ่มขึ้นเกือบ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ที่ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม จุด ส่วนราคาทองคำในวันนี้มีการซื้อขายเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง ดอลลาร์ สิบ เซนต์ต่อออนซ์นะครับ แล้วก็มาถึงช่วงคำในข่าวที่เรารอกัน มีรายงานเกี่ยวกับการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ในบราซิลที่เขาบอกว่าสามารถช่วยถอนพิษงูร้ายแรงแห่งอเมริกาใต้ด้วยสิ่งใกล้ตัวอย่างผักผลไม้ใช่ไหมครับคุณนิติการ
ค่ะ นี่ก็เขียวๆเหมือนกันนะคะ โดยพาดหัวข่าวของรอยเตอร์ค่ะ ระบุว่า Scientists neutralize pit viper venom with compound from fruits and vegetables หมายความว่านักวิทยาศาสตร์ถอนพิษงูชนิดหนึ่งด้วยสารประกอบจากผักและผลไม้นะคะ โดยในการศึกษานี้ซึ่งจัดทำโดยสถาบันบูทันทันอินสติทูตในเซาเปาโลของบราซิลเนี่ยได้รับการตีพิมพ์ในวารสาร Frontiers in Pharmacology นะคะ โดยพบว่าสารประกอบดัดแปลงของรูตินที่เรียกว่าซัลซินิลรูตินนั้นสามารถชะลออาการที่มาจากงูพิษกัดได้ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของผักผลไม้ที่ถูกพบด้วย การค้นพบนี้อาจจะช่วยเติมเต็มการรักษาที่ใช้เซรุ่มต้านพิษงูนะคะ ซึ่งจะช่วยถอนพิษในกรณีที่ไปถูกงูกัดในพื้นที่ห่างไกล แล้วก็ห่างจากการเข้าถึงบริการการแพทย์ได้อย่างทันท่วงทีด้วย แต่ว่าทีมวิจัยก็ยืนยันว่าการรักษาด้วยเซรุ่มนั้นยังคงเป็นหนทางหลักหนทางสำคัญ ในการรับมือกับการถูกงูพิษกัดอยู่ดีในขณะนี้นะคะ ซึ่งคำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ ต้องเสนอคำว่า poisonous ตรงตัวเลยนะคะ จากเนื้อหาในข่าวนี้ที่ว่า A substance found in fruits and vegetables can neutralize the venom of a poisonous pit viper common in much of South America, Brazilian researchers had have discovered. หมายความว่านักวิจัยชาวบราซิลได้ค้นพบสารประกอบที่พบในผลไม้และผัก ซึ่งสามารถถอนพิษของงูที่พบทั่วไปในอเมริกาใต้นะคะคำว่า poisonous เป็นคำคุณศัพท์ค่ะที่แปลว่าที่มีพิษนั่นเองเหมือนกับตัวอย่างที่ผ่านมานะคะ ส่วนคำว่า poison เป็นได้ทั้งคำนามและคำกริยาค่ะ ถ้าเป็นคำนามก็คือยาพิษหรือพิษนั่นเองนะคะ ไปดูตัวอย่างในประโยคกันค่ะ Every exterminator said using poison was the fastest way to deal with mice, so Joe did his own research about non-chemical methods. หมายความว่าบริษัทกำจัดหนูและแมลงทุกแห่งบอกว่าการใช้ยาพิษเป็นหนทางที่รวดเร็วที่สุดในการจัดการกับหนู ดังนั้นโจจึงทำการศึกษาค้นคว้าวิธีกำจัดหนูแบบปราศจากสารเคมีนะคะ ส่วนคำว่า poison ที่เป็นคำกริยาแปลตรงตัวก็คือ วางยาพิษ ไปดูบทสนทนาระหว่างคุณครูกับน้อยหน่ากันค่ะ
So what's the name of the Disney's character who poisoned Snow White? ครูบอกว่า ตัวละครดิสนีย์ที่วางยาพิษใน Snow ที่ Snow White มีชื่อว่าอะไรนะจ๊ะ
น้อยหน่าก็ยกมือขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ตอบว่า the evil queen ซึ่งแปลว่าราชินีปีศาจนั่นเองนะคะ
อื
นอกจากนี้คำว่า poison ที่เป็นกริยาเนี่ยก็ให้ความหมายเชิงอุปมาอุปไมยว่าสร้างพิษร้ายหรือว่าให้ผลร้ายด้วยเหมือนกันนะคะ ตัวอย่างเช่น The community has been poisoned with racism, making Doctor Chen and his family members vulnerable to harassment. หมายความว่าชุมชนนี้ได้รับพิษร้ายจากการเหยียดเชื้อชาติทำให้ดรเฉินและครอบครัวของเขามีความเสี่ยงที่จะถูกคุกคาม
อืม
ไปดูอีกคำหนึ่งคือ poisoning เป็นคำนามนะคะ แปลว่าการวางยาพิษหรือได้รับพิษ อย่างอาการ food poisoning ที่แปลว่าอาหารเป็นพิษนั่นเองนะคะ
อืม
ก็ทำให้เราเข้าใจตรงกันนะคะ ไปดูการสนทนาระหว่างจอชกับเจนนี่กันค่ะ
ครับจอชบอกว่า sorry I missed you guys at the party. I got food poisoning. หมายความว่าขอโทษนะ ฉันพลาดเจอพวกเธอที่งานปาร์ตี้เลยอ่ะ ฉันเป็นอาหารเป็นพิษอ่ะ
เจนนี่ก็ตอบด้วยนะคะว่า I didn't go either. I was sick after we had lunch too. หมายความว่าฉันก็ไม่ได้ไปเหมือนกันน่ะ ฉันก็ป่วยหลังจากที่เรากินมื้อเที่ยงด้วยกันนั่นแหละ อาจจะเป็นส้มตำปูปลาร้าก็เป็นได้นะคะ มาส่งท้ายคำในข่าววันนี้ค่ะ ด้วยคำคมจากเนลสันแมนเดลานะคะ นักต่อต้านการแบ่งแยกสีผิวในแอฟริกาผู้ล่วงลับ ซึ่งเคยกล่าวเอาไว้ว่า Resentment is like drinking poison and then hoping it will kill your enemies. หมายความว่าความขุ่นเคืองก็เหมือนกับการดื่มยาพิษเข้าไปเอง แล้วหวังว่ามันจะฆ่าศัตรูของคุณค่ะคุณนพรัตน์
ครับ เป็นคำพูดที่น่าประทับใจมากนะครับ ขณะที่ทุกท่านกำลังติดตามข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ กรุงวอชิงตันมาติดตามช่วงสุดท้ายในหลังจากนี้ครับ ครับปิดท้ายในวันนี้นะครับ กระแสการเปิดรับวิถีศาสนาพุทธในสหรัฐเริ่มมีการตอบรับจากผู้คนในสังคมมากขึ้น มีรายละเอียดอย่างไรไปติดตามได้จากคุณคมสันศรีธนวิบูลชัยที่มีรายงานจาก เอ พี มานำเสนอครับ
ครับเป็นเรื่องปกตินะครับที่ผู้คนในภาวะเจ็บป่วยมักหันไปพึ่งพาสิ่งยึดเหนี่ยวด้านจิตใจและศาสนา โดยคำสอนของศาสนาพุทธได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้ที่อยู่ในภาวะเป็นทุกข์ได้ผ่อนคลายจากความทรมานได้มากขึ้น แม้แต่ในประเทศสหรัฐที่มีผู้นับถือศาสนาคริสต์เป็นหลัก สาธุคุณโจลอเรนส์ในรัฐพอร์ตแลนด์ได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้ป่วยเพื่อเยียวยาด้านจิตใจ แต่แทนที่เนื้อหาจะพูดถึงการสวดอ้อนวอนพระเจ้าตามหลักของศาสนาคริสต์ที่เห็นได้ทั่วไป สาธุคุณลอเรนซ์เลือกที่จะสนทนาในเรื่องการทำสมาธิ การบริกรรมบทสวด รวมไปถึงหลักความเชื่อดั้งเดิมของชาวตะวันออก โดยเธอกล่าวว่าบางทีร่างกายก็เป็นสิ่งที่ฉุดรั้ง และในยามที่เราลำบาก เทพเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ไหน สาธุคุณลอเรนซ์เป็นส่วนหนึ่งของอนุศาสนาจารย์พุทธที่กำลังได้รับความนิยมแพร่หลายมากขึ้น ทั้งในโรงพยาบาล สถานดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย และเรือนจำซึ่งในช่วงที่เกิดการระบาดใหญ่ สถานที่เหล่านี้ต้องการบริการดังกล่าวมากขึ้น ในประเทศสหรัฐนักบวชคริสเตียนเป็นตัวแทนของศาสนาหลักมาอย่างยาวนาน ผู้นับถือศาสนาพุทธเริ่มมีบทบาทมากขึ้นในสังคมที่มีความเชื่อและศาสนาอื่นๆอันหลากหลายรวมอยู่ด้วยเหล่าอนุศาสนาจารย์พุทธกล่าวนะครับว่าพวกเขามีจุดยืนที่แตกต่าง ซึ่งสามารถดึงดูดผู้คนจากวัฒนธรรมและศาสนาที่หลากหลายได้ในวงกว้างโดยตัวเลขของผู้ไม่ยึดถือหลักศาสนาใดๆในประเทศสหรัฐราวหนึ่งในสามหันมาสนใจศาสนาพุทธเพิ่มขึ้น ปัจจุบันนี้ศาสนาพุทธอยู่ในกระแสหลักมากขึ้น ทำให้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาสถาบันจำนวนมาก หันมานำเสนอการเรียนการสอน รวมถึงขยายเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธ โมนิก้า แซนฟอร์ด ผู้ช่วยเจ้าคณะพหุศาสนศาสตร์ที่วิทยาลัย Harvard Divinity School และเป็นศาสนาจารย์ด้านพุทธศาสนา ให้ความเห็นไว้ว่าหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธมีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้น ความต้องการของนักเรียนก็เยอะขึ้น ซึ่งดูเหมือนว่านักเรียนเหล่านี้สามารถหางานทำได้เมื่อจบการศึกษาไป ในรายงานเกี่ยวกับกระแสของพุทธศาสนาที่ชื่อว่า The Mapping Buddhist Chaplains in North America ที่ได้รับการตีพิมพ์เป็นครั้งแรกในเดือนพฤษภาคมนี้แซนฟอร์ดและทีมงานของเธอนะครับระบุว่าในประเทศสหรัฐ แคนาดา และเม็กซิโก มีอนุศาสนาจารย์พุทธที่เป็นตัวแทนจากทุกลัทธิและทุกนิกายอยู่ทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบห้า คน แม้ในความเป็นจริงเชื่อว่าตัวเลขน่าที่จะสูงกว่านั้น ลีมิลเลอร์ ผู้อำนวยการจากวิทยาลัยพุทธศาสนาทิเบตเมไทรพาคอลเลจในเมืองพอร์ตแลนด์ กล่าวว่าเหตุผลที่โรงพยาบาลและสถาบันต่างๆ กระตือรือร้นที่จะว่าจ้างอนุศาสนาจารย์พุทธ ส่วนหนึ่งเพื่อให้เกิดความหลากหลายของพนักงาน และเธอเสริมอีกนะครับว่าอนุศาสนาจารย์พุทธมักที่จะใช้คำพูดที่เป็นสากลมากกว่า และเน้นเรื่องของความเมตตา ภาวะทางจิตที่มีสมดุล และความสงบของจิตใจ มิลเลอร์ยังมองว่าหลักการที่โดดเด่นของศาสนาพุทธ ทั้งในเรื่องการฝึกเจริญสมาธิ การยอมรับสิ่งที่เป็นไปและความเป็นจริง รวมทั้งสัจธรรมที่ว่าความทุกข์เป็นสิ่งไม่เที่ยง ทำให้ผู้นับถือศาสนาพุทธ สามารถเผชิญหน้ากับภาวะความเจ็บปวด และความตายได้อย่างไม่เหมือนใคร อย่างไรก็ตามการขยายตัวของบทบาทของอนุศาสนาจารย์พุทธต้องพบกับความท้าทาย อย่างเช่นทำอย่างไรให้กลุ่มคนผิวสีที่นับถือศาสนาพุทธสามารถเข้าถึงได้มากขึ้น ในรายงานยังชี้นะครับว่าผู้ที่ทำหน้าที่เป็นอนุศาสนาจารย์พุทธส่วนใหญ่เป็นคนผิวขาว และมีพื้นฐานมาจากครอบครัวคริสเตียน ส่วนตัวเลขจากศูนย์วิจัย Pew Research Center ระบุว่าเกือบ สองในสาม ของผู้ที่นับถือศาสนาพุทธในประเทศสหรัฐเป็นชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชีย อย่างไรก็ดีมาร์คโทมัสหัวหน้าพันธกิจขององค์กร Providence Health and Services ที่ประจำอยู่ในรัฐโอเรกอน เปิดเผยว่าแม้องค์กรของเขาจะมีภาพลักษณ์ของศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิก แต่ระบบก็มีการจ้างงานอนุศาสนาจารย์พุทธจำนวน สิบ ตำแหน่ง โดยมีเป้าประสงค์เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลด้านจิตวิญญาณที่เหมาะสมกับตนเองมากที่สุด สาธุคุณโจลอเรนซ์ อนุศาสนาจารย์พุทธกล่าวว่ามีคนจำนวนมากขึ้นนะครับที่กลายมาเป็นบุคคลที่ไม่นับถือศาสนา และตัวของเธอเองต้องการที่จะช่วยคนกลุ่มนี้ในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการนำสวดแบบคริสเตียน หรือแม้กระทั่งการให้พรในลักษณะแบบชาว
ครับขอบคุณครับคุณคมสันนั่นเป็นรายงานที่คุณคมสันสรุปมาจากรายงานข่าวของ เอ พี นะครับและทั้งหมดนี้คือข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันผมนพรัชชัยเฉลิมมงคล
ดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Voice of America, Washington. America, Washington.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณนพรัตน์ที่การค่ะ
สวัสดีครับคุณธีรัตน์
สวัสดีค่ะ
แหมมาเข้าคู่เข้าคู่ที่วัยเดียวกันอีกแล้ว <laughs> ที่แบบคู่กัน
ไม่ไม่วัยเดียวกันครับมี
แล้วก็มี
มีคุณครูกับหนูน้อยหน่าครับ
คุณ
ใช่ วันนี้เป็นคุณครูกับนักเรียน
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
ใครเป็นหนูน้อยหน่านะคะ
ดิฉันค่ะดิฉันเป็นเด็กนักเรียนหน้าห้องยกมือตอบค่ะ
คุณนพรัตน์เหรอคะ อ๋อโอเค อ๋อค่ะก็ถือว่านี่เป็นเรื่องเป็นเป็นช่วงที่คนสนใจติดตามนะนอกจากเรื่องสงคราม <laughs> สงครามหนักๆแล้วก็มาถึงช่วงนี้ก็ได้คำคมคำคมว่าอะไรนะคุณนพรัตน์ที่บอกว่าเป็นคำคมที่น่าประทับใจมากเวลาโกรธใคร
อย่างยาวมากเลยครับว่าการโกรธอะนะ อารมณ์ขุ่นเคืองเป็น เป็นเรื่องที่อะไรนะ
เหมือนการดื่มยาพิษเข้าไปเองแล้วคิดว่ามันจะฆ่าศัตรูของเราค่ะ
นี่ อืม
กลายเป็นการทำร้ายตัวเองไปเสีย
อืมมากกว่า
เอา
ได้
คือ ก เหมือนกับโกรธคือโง่ โมโหคือบ้า อันไหนคือทำร้ายตัวเองชัด ๆ นะครับ
อืม
คำคมนะครับ
โอ้ใช่ใช่แหมคมแต่เช้าเลยแสดงว่าเราต้องปล่อยวางใช่ไหมคุณนพรัตน์
<chuckles> ใช่ เราต้องมีการรู้จักยับยั้งสติมีสติตลอด
เราต้องปล่อย ให้สงบ
อาเหมาะกับเรื่องราวส่งท้ายวันนี้เราด้วย
เวลาครับ <chuckles>
ใช่แล้วค่ะไม่ว่าจะโรคภัยไข้เจ็บไหนจะมาไหนจะโรคโควิด สิบเก้า ไหนจะ มังกี้พ็อกซ์ ฝีดาษวานรทั้งหลายใช่ไหมคุณพิการที่เราต้องเผชิญอยู่ตอนนี้
อื้อฮือ
ใช่ ก็ยังเป็นอีกหนึ่งโรคที่เราก็ต้อง เอ่อ การ์ดไม่ตกนะคะ ก็คือติดตามข่าวสารให้ใกล้ชิด แต่ไม่ถึงขนาดตื่นตระหนกก็คือทำใจให้นิ่ง
อืม ครับ
แต่ว่าศึกษาข้อมูลติดตามข่าวสารใกล้ชิดไว้ค่ะ
อืม
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณข่าวดีๆจาก วี โอ เอ วันนี้นำโดยคุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลและคุณนีธิกาญจน์ กำลังวรรณขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันจะกลับมา เจ็ดนาฬิกา